สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ เอาละค่ะ แล้วก็กลับมาอยู่กันในเกมยันเดเระเช่นเคยนะคะ แล้วก็เราเนี่ยไม่ได้จะมาเล่นแบบว่าตัวเกมปกตินะคะ เพราะว่าเราเนี่ยจะมาเล่นแบบใช้ mod อีกแล้วนะคะเห็นฉากหลังแบบนี้เนี่ยบอกเลยว่าก็แบบไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไรใช่ไหมคะงั้นก็ไปค่ะ ไปดูพร้อมๆกันเลยแล้วกันนะคะ วันนี้ปอจะมาเป็นใครกันแน่ โอ้โห ไม่รู้ว่าทุกคนเนี่ยพอจะเดาได้ไหมคะว่านี่คือเป็นห้องของใครคะ แล้วก็ฉันเนี่ยจะมาเล่นเป็นใครเอ่ยนะคะ ทุกคนลองสังเกตสิว่าผู้หญิงคนนี้คือใครคะ ยันจังไหนขอดูหน้าตาชัดๆหน่อยสิ ทรงผมสีเหลืองนะคะ ตาสีเหลืองแบบนี้เนี่ย แล้วก็ในห้องนะคะเป็นธีมสีเหลืองแบบนี้นะคะ มันจะเป็นใครได้นะคะ ถ้าไม่ใช่ไรบารุหรือเปล่าอุ๊ยดูสิ ขนาดจอทีวีนะคะ ยังเป็นสพันบ๊อบเลยนะคะ น่ารักปะอุ้ยขนาดเตียงเนี่ยยังเป็นสีเหลืองเลยนะคะ แปลว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยต้องชอบสีเหลืองมากแน่ๆเลยนะคะเนี่ยใช่ไหมใช่ไหมเอ้ยหรือว่าจะเป็นไรบารุจริงๆนะทุกคนไปค่ะ เดี๋ยวมารอดูกันดีกว่านะคะว่าจะใช่ไรบารุหรือเปล่าเอ้ยใช่หรือเปล่านะ โอ้ยนั่นไงไรบารุจริงๆด้วยนะคะ มีใครคิดถึงมอดนี้บ้างไหมเอ่ยโอ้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 ยแต่ว่าตัวเกมเนี่ยแอบมีความบั๊กนิดนึงนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าหน้าตาแล้วก็ทรงผมเนี่ยมันจะกระพริบหรือเปล่า ไม่รู้ว่ามอดนี้เนี่ยจะบั๊กแล้วก็จะมีปัญหาหรือเปล่า แต่ที่รู้ๆคือตัวละครเนี่ยสวยมากๆเลยนะ อันนี้คือเป็นไลบาลุนะคะเวอร์ชั่นเก่านะ รุ่นล่าสุดคือน้องนะคะมีทรงผมนะคะที่เปลี่ยนไปนะคะ แต่ว่าอันนี้คือปอก็มาเล่นเวอร์ชั่นเก่านะคะทุกคนโอ้ยสวัสดีจ้าไลบารุ โอ้ยสวัสดีค่ะ ในที่สุดนะคะ คือเราก็กลับมาเล่นนางกันนะคะ คือจะบอกว่าในนี้นะคะไม่ใช่ตัวยันจังนะ แต่ว่าอันนี้คือเป็นไลบาลุจริงๆเลยนะคะเฮ้ย นี่ฉันก็เพิ่งรู้ว่าเธอเนี่ยชอบสีเหลืองมากขนาดนี้เลยนะเนี่ยใช่ค่ะ ฉันชอบสีเหลืองมากๆเลยนะคะโหก็ดูสิขนาดตึกเนี่ยแล้วก็ต้นไม้นะคะ ยังเป็นสีเหลืองหมดเลยค่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะดูสิขนาดผ้านะคะที่อยู่ตรงนี้เนี่ยยังเป็นสีเหลืองเลยนะคะทุกคนเอาล่ะจริงๆคือมอดนี้นะคะปอไม่แน่ใจว่าปอเนี่ยเคยเล่นไปหรือยังนะแต่ว่า น่าจะยังไม่เคยหรือเปล่าเพราะว่า mod ที่ปอเล่นไปเนี่ยมันจะเป็น mod นะคะอีกแบบหนึ่งค่ะ นะคะเอาล่ะสวัสดีค่ะรุ่นพี่แต่ว่าเป็น mod ที่ไม่มีโอซานะนะคะโอ้ยให้ตายเถอะนี่ฉันเนี่ยจะมาเดินคุ้มกันใครดีละเนี่ยฮือจะว่าเป็นแล้วนะคะคือคุณครูเนี่ยใส่นะคะชุดนะคะเป็นสีชมพูหมดเลยค่ะอุ้ยน่ารักจริงๆเลยค่ะคือแบบโดนใจวัยรุ่นแบบเราๆเลยนะคะจริงๆคือปอก็แบบว่าเป็นคนหนึ่งที่ชอบสีชมพูเนี่ยมันนานมากๆแล้วนะคะแต่ว่าช่วงนี้คือเปลี่ยนค่ะมาชอบสีขาวแทนนะคะสีขาวสีดำแทนนะคะทุกคนแต่ว่าสีชมพูก็คือยังเป็นที่หนึ่งในใจเสมอนะคะใช่ไหมสวัสดีค่ะทุกคนดูนี่สิขนาดมี่นะคะยังเป็นสีชมพูเลยนะคะทุกคนสวัสดีค่ะเอาล่ะเราจะมาดูว่าในบริเวณโรงเรียนเนี่ยมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงบ้างนะคะอ๋อนี่ไงดูนี่สิโห ตัวเรานะคะแล้วก็ตัวโอซานะเนี่ยคือเป็นเพื่อนรักกันจริงๆนะคะ คือแบบบอกเลยว่าเป็นเพื่อนตายได้เลยค่ะเพราะว่าไลบารูเนี่ยสามารถนะคะตายแทนโอซานะได้เลยนะ อยากรู้จังเลยว่าทำไมนะคะไลบารูเนี่ยถึงได้รักโอซานะมากขนาดนี้นะคะเพราะว่าโอซานะเนี่ยคือเป็นสาวที่ปากไม่ดีค่ะปากเสียค่ะคือแบบเป็นแบบผู้หญิงนิสัยคุณหนูคุณหนูแบบว่าหยิ่งๆหน่อยนะคะแต่ว่าก็แบบว่ายังมีเพื่อนรักที่แบบดีขนาดนี้เนาะก็คือแบบอิจฉาค่ะตอนนี้คือยันจังเนี่ยอิจฉาโอซานะเนี่ยแบบตาร้อนเลยนะคะไหนดูซิว่าไลบาลูเนี่ยมีเสื้อผ้าให้เปลี่ยนหรือเปล่าสำหรับมอดนี้นะคะโอ้ยไหนมาดูเซพรึม น่ารักน่ารักมากๆทุกคนแบบใจมันละลายไปเลยทุกคนคือแบบปอชอบไลบาลูนะคะลุคนี้มากๆเลยนะคะคือแบบว่าดูไม่น่ากลัวแล้วก็ไม่เกี้ยวกาดเลยนะคะดูนี่สิอันนี้คือเป็นชุดว่ายน้ำนะจ๊ะทุกคนไหนดูซิว่าที่นี่เนี่ยได้ข่าวว่ามีแก๊งนะคะที่มาใหม่ด้วยนะคะเดี๋ยวนะแก๊งที่มาใหม่เหรอใช่ค่ะใช่ค่ะไหนขอขึ้นไปดูที่ชั้นด่านฟ้าหน่อยซิว่ามีแก๊งนะคะที่มาใหม่หรือเปล่าเนาะได้ข่าวว่าแซ่บด้วยนะคะเนี่ย ไหนดูซิไหนดูซิพวกเธอเป็นใครกันหรือว่าอ๋อโอ้โหคนอยู่ข้างบนมันเยอะขนาดนี้คะเดี๋ยว ฮัลโหล ฮัลโหล โอ้โห นี่ไง แก๊งที่มาใหม่จริงๆด้วยนะครับโอ้ยทุกคน เดี๋ยวนะนี่มันไม่ใช่แค่แก๊งเดียวนะคะ ผู้หญิงคนนี้คือบอกเลยว่าหน้าตาเนี่ยคือแบบเหมือนกับอาไม้มากๆเลยนะคะอาไม้อะค่ะทุกคนนี่เธอเป็นส่วนเกินของแก๊งนี้หรอเปล่าค่ะคือฉันก็พยายามหาทางแทรกแซงอยู่นะคะแต่ว่าไม่มีช่องว่างให้ฉันเนี่ยเข้าไปยืนเลยนะคะอ๋อก็แปลว่าเธอเนี่ยคือส่วนเกินของแก๊งนี้ยังไงล่ะ นี่คือเป็นแก๊งใหม่เหรอเนี่ยเฮ้ยสุดยอดคือทุกคนนะคะหน้าตาดีหมดเลยค่ะแล้วก็แบบว่าสวยทุกคนเลยนะคะหน้าตาคือโคตรน่ารักเลยจ้านี่ปอชอบผู้หญิงคนนี้อ่ะเพราะว่าทรงผมคือแบบว่าปังปุริเย่ค่ะผมลอนสวยนะคะไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลยอันนี้คือเป็นมอดที่แบบใหม่จริงๆนะคะดูสิ คนนี้คือตาสวยมากค่ะ เป็นผู้หญิงสายพังนะคะนี่พวกเธอมาใหม่เหรอสวัสดีฉันชื่อไลบารุนะฝากเนื้อฝากตัวได้เด้อแต่ว่าเราเนี่ยอยากรู้ว่าเราคุยได้หรือเปล่านะคะ ขอลองคุยกับคนนี้แล้วกันนะคะนี่เลยค่ะวู้หน้าตาสวยมากค่ะอ๋อเราทำ quest ไม่ได้นะคะโอ้ยเสียใจจังเลยอะที่ฉันทำ quest ไม่ได้นะคะแบบนี้คือแบบไม่ดีเลยนะคะทุกคนดูนี่สิสวัสดีจ้านี่เห็นไหมนี่คือเป็นแก๊งของ โรงเรียนนะคะคือเป็นแก๊งที่มาใหม่ทุกคนเลยค่ะโอ้ให้ตายเถอะอาจึ๊บนี่แอบถ่ายคนสวยนะคะ ฉันขอทางหน่อยค่ะโอ้ยคนเยอะจริงๆเลยน่ะไหนแล้วก็แก๊งนี้นะคะรู้สึกว่าแก๊งนี้เนี่ยจะดูอินเตอร์มากกว่าแก๊งเมื่อกี้นี้หรือเปล่าทุกคนฉันขอมายืนตรงกลางหน่อยแล้วกันนะจ๊ะนี่เลยค่ะทุกคนค่ะเอ้ยจ๊บ โอ้โห ดูสิพวกเขาคือพร้อมที่จะแบบว่าเซลฟี่กับเราได้ตลอดเวลาเลยนะคะสวัสดีค่ะ ไม่ทราบว่าชื่ออะไรเหรอคะเนี่ย แต่งตัวแบบว่าน่ารักทุกคนเลยนะคะแล้วก็อันนี้คือผู้หญิงหรือว่าผู้ชายวะแต่ว่าหน้าตาเนี่ยคือแบบ เหมือนผู้หญิงมากกว่าผู้ชายนะแต่ว่าเขาเนี่ยแต่งตัวนะคะเป็นผู้ชายค่ะหน้าตาคือแบบสวยเกินผู้ชายอ่ะทุกคน สวัสดีค่ะ รู้สึกว่าคนนี้เนี่ยจะแบบว่าหน้าดูเถาๆนะคะ แปลว่าเขาเนี่ย แบบทารองพื้นผิดเบอร์แน่นอนเลยอ่ะใช่ไหมถ้าว่าโอ้ ชอบคนนี้อ่ะนี่เธอเป็นสาวอะไรหรอคืออะไร คือฉันแอบถ่ายไม่ได้หรอให้ตายเถอะดูนี่สิคะทุกคนคือแบบว่าคนซ้ายอ่ะก็หน้าตาดีค่ะคนขวาก็แบบว่าคนขวาก็เท่เกินไปนะคะใช่ใช่ใช่อุ้ยคนนี้คือแบบว่าคุ้นๆน่ะเฮ้ยหรือว่ามอดนี้ปอเคยเล่นไปแล้ววะ <laughs> เดี๋ยวนะ ตอนนี้คือแบบว่าจำไม่ได้แล้วว่าปอนน่ะเคยเล่น mod นี้ไปหรือยังนะ คือปอนน่ะเล่นหลาย mod มากค่ะ ก็เลยจำไม่ได้ว่าอันไหนที่ลงไปแล้วบ้างนะคะ ทุกคน <laughs> สวัสดี ไหนดูซิว่าฉันสามารถคุยได้ไหมโอ้ยคุยไม่ได้เลยเหรอ แย่ชะมัดเลย เอาล่ะทุกคน เรานะคะจะมาเป็นไลบาลุที่ร่างเนี่ยนิสัยไม่ดีค่ะ เพราะว่าเราจะมากำจัดพวกเขาทั้งหมดนี่เลยค่ะทุกคน <laughs> มันคือแผนการของเราในวันนี้นะคะ ในเมื่อนะคะเราไม่สามารถที่จะทำ quest นะคะฆ่าเขาได้เนี่ย เราก็จะมาใช้สูตรค่ะ ใช่แล้ว ไปค่ะทุกคนลุยค่ะ ปึ้ม นี่เลย โอ้ไลบาลู นี่เธอแปลงร่างแล้วเหรอเนี่ย ใช่ค่ะ ฉันแปลงร่างแล้วค่ะ เป็นยังไงคะ เซ็กซี่ไหมเอ่ย โอ้โห ไลบาลู เธอนี่มันโคตรเท่เลยอะคือเอาจริงๆไหมคะ ไม่นึกว่าพอกดใช้สูตรเนี่ย นางจะออกมาได้ปังปุริเย่ขนาดนี้นะคะทุกคน เป็นไง เอาแหละ แต่ว่าฉันเนี่ยต้องลงไปเอาอุปกรณ์ก่อนนะคะ นี่เธอมีอุปกรณ์ด้วยหรอ มีสิคะ มันคืออะไรหรอ ไลบารุ อ๋อ มันคืออาวุธที่ฉันเนี่ยเอาไว้สังหารคนยังไงล่ะคะ จริงหรอ เอาดี ไหน อยากเห็นแล้วน่ะ ไหนค่ะ งั้นตามมันเลยนะคะ นี่มันอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคน โอ้ย ดาบโคตรน่ารักเลยดูสิ คือแบบว่าเป็นธีมสีชมพูหมดเลยนะคะ มาแล้วค่ะทุกคน คือบอกเลยว่าเป็นแบบการถือดาบที่พร้อมจะ ซึบ แล้วนะคะหวัดดี แกจะไปไหนเหรอ <laughs> เราจะมากำจัดคนที่อยู่ในแก๊งนะคะ สวัสดี เอ้า อะไรอ่ะ เดี๋ยวทำไมอ่ะ คือจะบอกว่าพอเล่นแบบนี้นะคะ คือมอดเนี่ยค้างไปเลยค่ะ เห็นปะ เราจะมาแปลงร่างเป็นผู้หญิงคนนี้เลยค่ะ ว้าย เดี๋ยว โอ๊ยไรบาโล นี่เธอมีอะไรออกมาจากหัวด้วยเนี่ย อ๋อ มันคืออุปกรณ์ใหม่นะคะทุกคน ก็คือว่าเครื่องมือในการสังหารพวกเขานะคะ บอกเลยว่าเป็นเครื่องมือที่ไม่มีใครเนี่ยจะมาต้านทานได้แน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นมาที่ข้างบนนะคะ เพื่อรอเลยค่ะ รอเลยนะ รอเลย งานนี้เนี่ยไม่พลาดแน่นอน เอาล่ะ สวัสดีจ้า ฮู โอ้โห นี่คือผลงานของตัวเรานะคะ นี่ และพวกเธอคือเป้าหมายสุดท้ายของเราในวันนี้ โอ้โห เราเข้าไปข้างในได้ไหมเอ่ยโอ้โห เข้าไปไม่ได้เลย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 โอ้โห ตายกกวนเลยนะคะ ดูสิ ทุกคนคือแบบเป็นฉากที่สยองขวัญไม่ไหวจริงๆนะคะไลบาลูนี่เธอทำอะไรลงไปเนี่ยฉันเปล่านะคะ คือฉันเนี่ยแค่ไม่อยากให้มีคนสวยๆเนี่ยมาอยู่ในโรงเรียนนะคะเดี๋ยวรุ่นพี่เนี่ยจะมาชอบแล้วก็จะทำให้โอซานะเสียใจนะคะโอ้ยแต่ว่าเธอน่ะแก้ปัญหาได้ผิดวิธีนั้นเนี่ยเพื่อนดูสิเขาตายกันหมดเลยนะเพื่อนว้ายคุณครูเห็นค่ะไม่นะหยุดนะ อ๋อ มันมีคนนึงนะคะไปฟ้องอาจารย์ทันค่ะโอ้โห เอาละค่ะทุกคนค่ะก็เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการมาเล่นมอดไลบาลูนะคะก็หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะชอบคลิปในวันนี้กันนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ปอนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันนะคะทุกคนบ๊ายบาย ดูคลิปปอจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน